สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตามสัญญาเลยค่ะ ต้นไม้ของเรา รัตนพฤกษ์หรือคูนสายรุ้ง คูนชมพูก็ได้ค่ะ มาจากการผสมของไม้มงคล ก็คือราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์แล้วก็ชัยพฤกษ์นะคะ แต่ละต้นก็มีแต่ความเป็นมงคลอย่างสูงสุดเลยค่ะ แล้วนำมารวมกันนะคะ กลายเป็นรัตนพฤกษ์ ราชพฤกษ์ก็คือต้นไม้ของพระราชานะคะ แล้วก็เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธี สื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง มีความเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรี มีอำนาจวาสนา ราชพฤกษ์จะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นไม้สัญลักษณ์ประจำชาติไทยนั่นเองค่ะ ส่วนของชัยพฤกษ์จะเป็นไม้มงคลที่มีสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความเป็นอิสรภาพ ถือเป็นไม้ของเทพเจ้า เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ และกัลปพฤกษ์ก็คือต้นไม้มงคลแห่งความสำเร็จ หรือต้นไม้สารพัดนึก กลายเป็นรัตนพฤกษ์ที่สวยงามและลงตัวอย่างที่สุดเลยนะคะ ข้อมูลก็คือมีถิ่นกำเนิดอยู่ในหมู่เกาะฮาวายค่ะ เป็นต้นไม้ทรงพุ่มขนาดกลางนะคะ อายุอยู่ได้หลายปี สูงก็ประมาณ 5-6 เมตร เปลือกจะเป็นสีน้ำตาลอมเทานะคะ ใบก็จะเป็นใบประกอบขนนกเรียงสลับกันนะคะ เป็นรูปไข่ มีขอบขนานปลายใบแหลมโคนก็จะมน ขอบเรียบ ผิวแผ่นใบก็จะเกลี้ยงเป็นมันสีเขียวสำหรับดอกก็จะเป็นช่อแบบช่อกระจะนะคะ ออกตามซอกใบหรือว่าปลายกิ่ง ดอกก็จะเป็นสีเหลืองอมชมพู สีขาวนวลแล้วก็เป็นสีชมพู มีกลีบเลี้ยงอยู่ 5 กลีบ รูปไข่แล้วก็แคบนะคะ กลีบดอก 5 กลีบเนี่ยค่ะจะเป็น มีเกสรตัวผู้อยู่ 10 เกสร มีก้านชูอับเรนู โค้งงอ ยาวประมาณ 3 เกสรนะคะ และเกสรสั้นอีก 4 เกสรนะคะ ดอกจะทยอยออกกันมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ แล้วก็จะร่วงหล่นลงมา ปลายก็จะค่อยๆแตกบานขึ้นมาใหม่เรื่อยๆอีก เป็นช่อยาวเชียวนะคะ ยาวได้ประมาณเป็นเมตรเลยค่ะ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆในตอนเช้าๆนะคะ เสียงนกร้องก็จะเยอะแยะเลยค่ะ มาเก็บกินนอนกันนะคะสำหรับต้นนี้นะคะก็เฝ้ามองมาได้ 3 ปี ปีแรกก็จะไม่ออกดอกเลย แล้วก็พอเริ่มออกปีที่ 2 ก็ยังออกไม่เยอะนะคะ ปีนี้ก็เริ่มเยอะขึ้น ต่อไปก็คงจะออกเต็มไปหมดเลยละค่ะสำหรับท่านผู้รู้ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ารัตนพฤกษ์เนี่ยค่ะจะไม่มีฝักหรือว่ามีผลเลยนะคะ แล้วก็ปลูกหรือว่าเพาะชำด้วยการตอนกิ่งเท่านั้นนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ใช้กาบมะพร้าวแล้วก็ชุบน้ำยาเร่งรากเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนที่ต้องระวังก็คือหนอนแมลงที่จะเจาะลำต้นนะคะ ท่านที่สนใจแล้วก็ลองหามาปลูกดูนะคะ จะเป็นไม้มงคลสำหรับบ้านเราเองนะคะ ปลูกไว้บริเวณ ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ปลูกในวันเสาร์ค่ะ สำหรับท่านที่ชอบความสวยสะอาดสดชื่นของต้นไม้ในธรรมชาตินะคะ ลองเลือกแล้วก็หยิบหาดูสักต้นหนึ่งนะคะ เป็นต้นไม้ในใจแล้วก็เป็นต้นไม้ที่เป็นมงคลสำหรับบ้านของท่านด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามกันนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ